มีคนถามกันมาเยอะมากว่าเติมเงินใน Wild Rift ช่องทางไหนดีและปลอดภัย แล้วแนะนำนี่เลย Codashop เป็นผู้ให้บริการเติมเงินอย่างเป็นทางการของ Riot Game เพียงแค่ใส่ชื่อในเกมและแฮชแท็กเท่านั้น เลือกราคาที่ต้องการเติม ส่วนช่องทางชำระมีให้เลือกเยอะแยะมากมาย ของเราจะเลือกชำระเป็น True Money Wallet หน้าต่างรายละเอียดการสั่งซื้อจะเด้งขึ้นมา กรอกหมายเลขโทรศัพท์ดำเนินการต่อ กรอกหมายเลข โอ ที พี เรียบร้อย ไปดูในเกมกันเถอะ ว้าว ไวคอเข้าแล้ว เติมไวคอกับ Codashop ถูกที่สุด ปลอดภัย ไม่ต้องใช้บัตรเครดิต มีของแถมมากมายทุกเดือน โอ้ ทีมเรามี diamond ด้วยอะ น่าจะยากนะเนี่ยเกมนี้ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาเล่นคุณแม่อีวีกัน skill หนึ่งเขา buff มานะทำให้ระยะไกลขึ้น ปกติเวลาที่เรา gank เนี่ยเราจะใช้ สอง กับ สาม เพื่อความชัวร์ แต่ว่ามันจะทำให้ position ของเราเนี่ยค่อนข้างอันตราย เสี่ยง แต่อันนี้เนี่ยสามารถใช้ สอง กับ หนึ่ง ได้แล้วนะ เพราะระยะของ skill มันไกลขึ้น มันทำให้เราอยู่ใน position ที่ safe พอสมควร อะไรปะนะลีซินทะเลาะกันแล้วอ้ออีกอย่างหนึ่งอีวี่เนี่ยเอาไปเล่นในเลนได้ด้วยนะ เราเห็นบางคนเขาเอาไปเล่น ใช้ skill หนึ่งเคลียร์ minion ไป มาเลยมาเลย ชามชึบไม่ได้อ่ะ เอาแค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวมาใหม่ชับชับเฮ้ย มาแล้วอุ้ยไม่นะ มาซ้อนกันโคตรไว
Retreat.
ยันยาวนี่ว่ะ
Ally slain.
ชามขจา นายเสือ
Have slain an enemy.
หายตัว
Attack the dragon.
ไปปาก้อนหินแล้วเว้ยมับเฮ้ยไม่อ่ะ โอ้ย เดี๋ยว รอซื้อก่อน
Ho ho! Look at the cleanse, look at the moves!
มาไหม
Faker!
เฮ้
What was that?
<laughs> ว่าแล้วต้องว่า โอ้ย no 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 ได้ซื้อเก่งมากลีซิน ต้องมีการปะทะเกิดขึ้นแล้ว รีบไปแบบด่วนจีเฮ้ยนี่ก่อน เอ้า ไปทางโน้นเฉย มอไฟ เอาได้ เอาได้ ยาโอนี่เดินคู่กันเลย มาลีซิน แต่ป้อมเกินอะไม่ได้ อ้าวโดนสิครับแบบนี้ ตายหรือเปล่า อ๋อช่วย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  อ่ะ เอ้ยข้างหน้าก็มี โอ้ รอดไหม สวยมาก เอานะเว้นโดน มาแล้วเพื่อน ตายซะ ฉันกำลังไป on my way มาเพื่อนอ้อมหลังแล้ว จิ้ม มีไหมอีกคือ อีกคืออีกคือ โอ้มาช่วยนะ ไหนวะ ไม่ใช่ ตัวนี้ตัวนี้ โอ้กลับไม่ทัน ไปช้อปปิ้ง ของแรงไปเลย ซ้อนซ้อน อย่าโอะ ทำไมนายแหลมอย่างนี้ล่ะเพื่อน อ้าว อุ้ย <laughs> มานานเราหมดแล้วขอบูก่อนนะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวไปช่วยนะ อีหวอดอย่างนั้นล่ะ นายจะต้องเจอจัมป์สแก จะไปไหน เอ้ย เสียดายอ่ะ มอไฟ ไปช่วยดาเว่นก่อน วิญญาณออกจากร่างแล้ว อดทนไว้เพื่อน ฮึบไว้ ฮึบ ได้ซื้อ ตรงนี้มี นี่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  งัดงัดงัด ข้างหลังก็มีนะ มานี่เลยยาโอ โอลาฟ โมไฟครับ โมไฟ จะตัวทองทำไม เพื่อ บาลอนไหม เอาบาลอนกัน ไม่โอลาฟ ตามอยู่ นี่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 โห skill มันไกลขนาดรัดเพื่อนได้ sorry นะเพื่อน ก้อนหินผู้เปราะบาง เฮ้ หายไปเลย กลางวินหมอ จิ้ม เอ้า มาไหนแล้ว ไปช่วยตรงนี้ก่อน เฮ้ย นี่ดีกว่า มั่นใจใน damage ไอ้อะ อุ้ย Insect Move ให้หน่อยเพื่อน สวยมาก nice โอ้แฝนโลให้ด้วย น่ารักตลอด อย่าโอเลยครับข้างหลัง <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า ฟรีบาลอนตรงนี้ อาริงานโต ขอบคุณที่มาช่วยนะเพื่อนๆ เอสเดียวอัพเคนชิปแล้ว เว้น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  มองไฟอยู่ตรงนี้เมื่อกี้ โหไกลอ่ะ อุ้ย <laughs> เฮ้ยผมลงอันตีของมอไฟได้ อย่างเท่ อ่าจบก็ได้ โอ้แล้วมา แล้วก็หายไป จี จี ดับเบิลยู พี ค่ะ เย่เย่เย่ จาก พี ซี ทุบคีย์บอร์ด ตอนนี้นะ เป็นเมนแล้ว เก่งมากเลยคุณแม่ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ ไปแล้วทุกคน